สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ แอดมีควายหนึ่งฝูงนะฮะสวยๆเลยครับผม นะฮะแล้วก็ ตรงตามอัตลักษณ์ควายไทยว่าอย่างนั้นครับผม นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องการ ยกคอกเหมาฝูงฮะ นะครับ มีทั้งหมดเนี่ยห้าตัวนะฮะ แบ่งเป็น ผู้หนึ่งนะครับผู้เล็กนะฮะแล้วก็ เมียเนี่ยสี่เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพี่น้องครับ เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะฮะ วันนี้ เหตุผล โลกแตกอีกแล้วพี่น้องครับเหตุผลที่จะขายก็คือ มีปัญหาพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงล่ะครับผม นะฮะมีปัญหาพื้นที่ที่ใช้เลี้ยง เนื่องจากว่า ไม่ใช่ที่ตัวเองนะครับ ก็เลยมีปัญหาจุกจิกหลายอย่างวันนี้พี่แกก็เลย ตัดใจฮะบอกขายยกเลยนะครับผมนะฮะ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวฟังราคากันเลยนะฮะว่า ฝูงนี้ห้าตัวนี้ จะเปิดเท่าไหร่ครับ ครับผมพี่น้องครับฝูงนี้นะฮะห้าตัวนี้นะครับ ผู้เล็กหนึ่ง เมียใหญ่สามเมียเล็กหนึ่งครับผมนะฮะ ทั้งหมดนี่นะครับราคายกเลยนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเป็นราคาขายเลยนะฮะ นะครับเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งครับผม นะฮะราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่ง นะครับ เอาละครับผมพาดูใกล้ๆแต่ละตัว ชัดๆเลยวันนี้นะฮะ ผมจะเริ่มจาก สาวสวยตัวนี้ซะก่อนครับผม นี่ฮะ อายุประมาณสองปีนะครับ เป็นควายสาวนะฮะ แล้วก็รูปร่างโครงสร้างเนี่ยส่วนสูงนะครับ พี่แกบอกว่าวัดแล้วเรียบร้อยฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับ นะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบบวก อัตลักษณ์ค่อนข้างครบนะครับนี่ฮะ ดูครับผมใบหน้า หน้าตาสวยครับนี่ฮะแผ่นหลังเป็นแบบนี้ครับผม นี่นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ ทีนี้มาดู พ่อของเขาบ้างนะฮะ พ่อเขาคือเจ้า ล้านชลบุรีนะครับเกิดจากการผสมตัวนะครับ ล้านชลบุรีเกิดจากการผสมตัวแม่ของเขาคือตัวนี้ฮะนี่ครับ นี่นะฮะแม่ของเขาคือตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะฮะส่วนสูงโดยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับผม ดูครับ ปัจจุบันนะฮะแม่เขาเนี่ยนะฮะมีลูกออกมาอีกหนึ่งตัวก็คือตัวเล็กตัวนี้ฮะ เป็นเพศผู้นะครับ นี่ฮะ เป็นเพศผู้เป็นลูกของล้านชลบุรีเหมือนกันครับนะฮะ ล้านชลบุรีเนี่ยรับจ้างผสมตัวรับจ้างผสมจริงครั้งละ สามพัน บาทครับนะฮะ ดูครับ อ่าแม่ลูกคู่กันตรงนั้นเห็นไหมฮะ ดูนะครับ นั่นแหละครับผม ชุดนี้คือแม่ลูกนะฮะซ้ายมือสุดเป็นแม่ตัวกลางเป็นลูกสาวคนโต ตัวเล็กเป็นลูกชายตัวสุดท้องครับ นะฮะตัวเล็กเป็นลูกชายตัวสุดท้องทีนี้ผมให้ดู ตัวแม่ใกล้ๆนิดนึงนะครับ นี่ฮะตัวแม่ครับ เนี่ยแหละครับผมอ่ะปากใหญ่ครับ อ่างใหญ่นะฮะสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับ ดูครับผมนี่ฮะ วงเขาดีวงเขาสวยแข้งขาใหญ่ครับผม ใส่ถุงเท้าสี่ข้างนะครับ นะฮะตาแต้มด้วยแก้มจ้ำด้วยนะครับคออ่องอีกต่างหากฮะดูครับ อัตลักษณ์ครบทุกตัวเลยฮะดูเน้นฮะ ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องครับผมถุงเท้าขาวสี่ข้าง ครบเลยฮะ ชุดนี้นะครับสามตัวชุดนี้ฮะ เนี่ยครับ ทีนี้มาดู แม่ลูกอีกคู่หนึ่งฮะ นะครับมาดูแม่ลูกอีกคู่หนึ่งเนี่ยแหละครับอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยฮะเป็นแม่ลูก ตัวเมียนะครับเป็นแม่ลูกตัวเมียผมให้ดูแม่ก่อน นี่นะครับ แม่ มีลูกมาแล้วหนึ่ง อ่าสองตัวนะครับ <coughs> อีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นตัวผู้ขายไปแล้วฮะ นะครับ ตัวที่สองก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวได้ดูนะครับดูแม่ก่อนนะฮะ แม่ สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดฮะ นะครับวัดแล้วนะฮะสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดนี่ครับ โครงสร้างดีลอยสวยเลยนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดตัวนี้คออ่องถุงเท้าสี่ข้างครับผมนะครับ เนี่ยนะฮะ ปัจจุบันก็ท้องว่างแล้วครับ ลูกสาวเป็นลูกของล้านชลบุรีเหมือนกันฮะอายุประมาณสามเดือนครับผมนี่ครับ มาดูลูกควายตัวนี้อย่างสวยเลยครับผมเนี่ยฮะ โอ้โหวันนี้ครบเครื่องครับตัวนี้ ดูฮะอนาคตเลยครับตัวลูกเขานะฮะ สวยงามครับอายุสามเดือนครับผมเนี่ยฮะ ดูครับ อ่าดูใกล้ๆชัดๆฮะ ดูครับ สวยสุดยอดเลยฮะอ่าตัวแม่ใหญ่ทั้งคู่เนี่ยก็ มีลูกมาแล้ว ตัวที่สองทั้งคู่นะฮะ นี่แหละครับตัวที่สองก็ที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ นี่ครับ ทีนี้ดูรอบๆตัวหน่อยนะดูท้ายบ้างนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เนี่ย น้ำนมดีมากครับตัวเมียตัวนี้เนี่ยตัวแม่แม่บล็อกตัวเนี้ย ให้น้ำนมดีมากๆครับ ดูฮะ นี่ครับ แอดจะถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเพื่อให้เห็นอัตลักษณ์ ความชัดเจนของควายฝูงนี้ให้ชัดที่สุดเลยครับนะฮะเพราะว่า ส่วนมากแล้วเนี่ย เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าที่จะซื้อวัวซื้อควายจากช่องพูดจาภาษาวัวเนี่ย ส่วนมากแทบจะไม่มาดูตัวครับเพราะว่า แอด รีวิววัวควายไม่เคยเกินจริงฮะ นะครับไม่เคยเกินจริงครับผม นี่ฮะแม่ใหญ่ตัวนี้ ยังอ่างยังลึกเลยครับนี่นะครับดูฮะ อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทราคาขายไม่รวมค่าขนส่งนะครับ นะฮะราคาขายไม่รวมค่าขนส่งโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอได้เลยครับนี่ฮะ แล้วก็ แม่สาวแม่นี้ค่อนข้างครบมากๆครับ ดูนะครับนี่ฮะ นี่ฮะคู่กันแม่ลูก นะครับ ลูกตัวแรกของแม่ใหญ่แม่นั้นก็คือตัวนี้แหละครับที่ยืนยกอยู่ตรงนี้ฮะ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้ตัวนี้ครบเครื่องมากๆฮะในเรื่องของ อัตลักษณ์ควายไทยนะครับครบเครื่องเลยทีเดียวฮะ นี่ครับเป็นควายสาวอายุสองปีนะครับ ส่วนตัวลูกชายตัวเล็กเนี่ยนะฮะอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับนี่ฮะ อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเพศผู้ครับผม นี่ฮะเป็นลูกของ ร้านชลบุรีเหมือนกันครับ นะฮะร้านชลบุรีเหมือนกัน นี่นะครับโอ้วันนี้เสียดายมากๆครับมีปัญหา ในเรื่องของพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงนะครับ นะแล้วหญ้าตรงนี้ขอบบ่อตรงนู้นนะครับ หญ้างามมากๆเป็นหญ้าขนด้วย นะฮะ เนี่ยนะครับวันนี้ก็เลยตัดใจขายเลยนะฮะ เนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลสรุปอีกหนึ่งครั้งครับผม ห้าตัวนะฮะ ผู้เล็ก หนึ่งตัว นะครับแล้วก็เมียเล็กหนึ่งตัวก็คือคู่นี้ฮะ ผู้เล็กคือตัวไก่นู้นนะครับเมียเล็กก็คือตัวข้างหน้านี้ นะฮะแล้วก็ เมียใหญ่อีกสามตัวเป็นควายสาวอายุสองปีหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ฮะ เนี่ยแหละครับควายสาวอายุสองปีหนึ่งตัว แล้วที่เหลือก็คือเป็นแม่บล็อกสองตัวนะครับ <coughs> หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น ห้าพันบาทเป็นราคาขายเลยนะฮะเป็นราคาขายเลย แล้วควายที่เป็นแม่บล็อกเนี่ยนมดีมากครับนะผมสังเกตเห็นดูนะฮะ นมดีมากเลยนะครับ เอาละครับโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอได้เลยวันนี้คลิปนี้มีประมาณนี้ครับนะฮะ แล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าอยากจะมาดูมาชมตัวจริงก็ยินดีนะฮะ add ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้ครับ ขอ location ได้เลยฮะควายประจำอยู่ตรงนี้ครับคอกอยู่ตรงนู้นฮะนู่นนะครับเห็นไวๆอยู่ตรงนู้นครับ วันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและ สวัสดีครับ